ไปดูเรื่องของการความพร้อมของรถรับส่งนักเรียนที่จังหวัดน่านกันบ้างนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะ ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของรถรับส่งนักเรียนหลังจากที่ได้ออกแนวทางป้องกันอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนอย่างเข้มงวดค่ะ ที่โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษาแผนกมัธยมนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของรถรับส่งนักเรียนและกวดขันการปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย รถรับส่งนักเรียนเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนเจ้าของรถ หรือผู้ขับรถให้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียน และเตรียมความพร้อมในการดำเนินการสำหรับภาคเรียนถัดไป โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ด้วยค่ะ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้กล่าวว่าหลังจากได้มีการชี้แจงผู้ประกอบการและให้เวลาในการแก้ไขปรับปรุงสภาพให้เป็นไปตามข้อกำหนดเพราะว่าส่วนใหญ่ได้ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติแต่ยังคงมีบางส่วนยังดำเนินการไม่เรียบร้อยโดยหลังจากนี้จังหวัดจะเน้นในเรื่องของการกวดขันการตรวจสภาพรถให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่จะเป็นรถรับส่งนักเรียนโดยจะลงพื้นที่ไปตามโรงเรียนต่างๆไปตรวจและให้คำแนะนำผู้ประกอบการเน้นการตรวจสภาพรถการขออนุญาตใช้รถรับส่งนักเรียนและมาตรฐานความปลอดภัยพร้อมเน้นย้ำให้เจ้าของรถและผู้ขับขี่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุครับก็เป็นการใส่ใจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน